สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel พบกับแอดดิวคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของ พ่อจ๋าลูกจ๋าตามคำขอนะครับ หลายคนอยากให้ผมเนี่ยพูดถึงพ่อจ๋าลูกจ๋าบ่อยๆ แต่ว่ามันตันนะครับไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> คือตันเนี่ยก็คือไม่รู้ว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรแล้วนะ แต่ว่าวันนี้นึกขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของประเด็นในวันนี้ เราจะหยิบยกขึ้นมาเพื่อให้สังคมได้รู้ว่า มนุษย์ทุกคนเนี่ย ล้วนมีความต้องการแตกต่างกัน ในความต้องการของ คนเป็นพ่อนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่า นกพงศกรซึ่งผู้เป็นพ่อที่อยากจะให้ลูกสาวของตัวเองเนี่ยเดินบนเส้นทางไหน บางคนก็อยากจะให้น้องอ๊ะอายเนี่ยเป็นพิธีกรเป็นนักร้องไปเลยเป็นนักแสดงนะครับเป็นนางเอกเสียงวิหก หรือจะเป็นตลกอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างใดนะครับใดๆทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คนเป็นพ่อนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทางน้องอ๊ะอายด้วยพ่อลูกเขาจะรู้ดีที่สุดและเขาก็คุยกันตลอดนะ เราเนี่ยเป็นคนดู เราเป็นคนรับชมเป็นผู้รับชม เราก็แค่ที่จะออกมาวิเคราะห์ แล้วก็เข้ามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะครับในเรื่องขององค์กรของหมอลำเสียงวิหก ซึ่งเราอยากให้ทุกคนมองเห็น ภาพของพ่อคนหนึ่ง ที่เอาใจใส่ลูก ดูแลลูกแล้วก็รักลูกอย่างแท้จริงซึ่งนกพงศกรเนี่ยถ้าถามในมุมมองของแอดดิวนะครับแอดมองว่าตัวของพ่อนกเองเนี่ย เขาตั้งใจให้น้องอายเนี่ย เดินตามทางความฝันของ ตัวน้องอายเอง มากกว่าจะไปกฎเกณฑ์หรือบังคับให้เขาทำในสิ่งที่นกพงศกร ตั้งมาตรฐานไว้ นะครับคิดง่ายๆก็คือเขาอยากให้ลูกสาวของเขาอ่ะ รักหรือชอบในสิ่งที่เขาเลือกอะไรประมาณนี้นะแต่ก็มี เอฟ ซี หลายท่านเนี่ยอยากจะให้น้องอายเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นก็ไม่ผิดอะไรเพราะว่า ทุกคนเห็นความสามารถของน้องแล้ว น้องเป็นได้หมดครับเป็นมาหมดทุกรูปแบบแล้วทั้งตลกทั้งพิธีกรทั้งนักร้องนักแสดงทำได้อย่างดีมากๆเลยนะเราก็ยินดีแล้วก็รู้สึก ภูมิใจกับตัวเด็กผู้หญิงคนนี้มากๆนะครับ แต่แท้จริงแล้วนะความเป็นพ่อคนน่ะ สิ่งที่เขาหวังอย่างแรกเลยไม่ใช่ในเรื่องของการงานหรือในเรื่องของ น้องต้องเก่งต้องมีความสามารถต้องเป๊ะต้องปังต้องทำทุกอย่างให้ได้อย่างที่ พ่อหลายๆคนคิดแต่พ่อ หลายคนที่เป็นคนดีที่เป็นคนที่มีความคิดส่วนใหญ่นะครับเขาจะอยากให้ลูกเขาเนี่ย เดินบนเส้นทางที่ดีและเป็นคนดีครับ แล้วก็สามารถอยู่กับสังคมบนโลกนี้ได้ อย่างเข้มแข็งและแข็งแกร่ง มีวุฒิภาวะที่ดีครับมีทัศนคติที่ดี เนี่ยแหละคือ พ่อที่อยากให้ลูกสาวเป็น สิ่งเหล่านี้มันจะติดตัวเราจนตายความดีมันจะอยู่กับเราจนตายมากกว่าเรื่องของเงินทอง เพราะอะไรครับถึงหยิบประเด็นนี้ขึ้นมาพูดเพราะว่าเมื่อเราตายไปแล้ว เงินทอง เอาไปไม่ได้ครับ ไปไม่ได้นะ เงินทองไปไม่ได้นะครับไปกับเราไม่ได้นะ เราไปคนเดียวครับ แต่ เราจะเหลือความดี และชื่อเสียงให้คนพูดถึงครับผม เนี่ยแหละคือประเด็นที่จะมาพูดวันนี้นะ <coughs> ส่วน ในเรื่องของ การที่ สังคมยอมรับใน เรื่องขององค์กรเสียงวิหก ก็จะเป็นในเรื่องของความเป็นพ่อจ๋าลูกจ๋าความดีที่พ่อลูกสร้างมาด้วยกัน ให้ทุกคนเห็นว่าเออเขารักกันเขามีความรับผิดชอบในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้ทุกคนเห็นว่า พ่อสามารถอบรมลูกได้ดีแล้วลูกก็สามารถที่จะทำงานแทนพ่อได้ลูกเก่งลูกเป็นคนน่ารักน้องอายเป็นเด็กฉลาดพ่อนกก็เป็น ผู้ชายที่ฉลาดคนหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่พูดตรงทำจริงชัดเจนนะครับ เป็นหัวหน้าที่ดีคนหนึ่งในองค์กรหมอลำเสียงวิหก นะเขาเลยเหมาะสมที่จะเป็นพ่อลูกคู่กัน เคมีเข้ากันนะครับบุญบารมี ทำบุญมาด้วยกันเลยเกิดมาคู่กันความเชื่อใครความเชื่อมันนะแต่แอดเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขามาเจอกันเนี่ยคือ แอดเชื่อว่านกพงศกรเป็นคนดีและให้โอกาสคน นกพงศกรให้โอกาสเด็กคนหนึ่ง ที่จะเข้ามาในชีวิตเพื่อจะมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของนกพงศกร ทำให้นกพงศกรเนี่ยได้เจอเด็กที่ดีและมีความสามารถอย่างน้องอาย และน้องอายก็ดันเป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่เก่งเลยทำให้พ่อนกภูมิใจในตัวน้องอาอาย น้องอายเลยรักพ่อนกที่พ่อนกเห็นคุณค่าในตัวน้อง และ น้องอายเนี่ยเขาก็รักที่พ่อนกรักเขา พ่อนกรู้ว่าน้องรักเขา เขาก็ให้ใจ ให้น้องอาอายไปให้ถึงฝัน เขาก็ทุ่มทุกอย่างเพื่อลูกคนนี้ ลูกอยากได้อะไรพ่อก็จะจัดให้ ลูกต้องการอะไร พ่อพร้อมทุ่ม เพราะว่าลูกเป็นคนเก่งลูกเป็นคนขยัน นี่คือใจถึงใจครับ มันจะบอกได้ว่า เราแค่มองตานะครับเราจะรู้ไปถึงหัวใจของเขาว่าเขาต้องการอะไร สมัยนี้นะครับความรัก เราแค่มองตาเราก็รู้แล้วความจริงใจมาจากไหนเขาทำเพื่อใคร ลูกเห็นพ่อทำงานเหนื่อย ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ลูกทำงานแทนพ่อได้ลูกก็จะทำ พ่อเห็นลูกเหนื่อย พ่ออยากจะให้ลูกพัก ลูกอยากจะช่วยพ่อ มองตากันครับ แค่มองตากันเท่านั้นแหละ เขาก็รักกันแล้วเขาก็รู้ใจกันแล้วนะนี่คือความรักที่หลายคนเนี่ยมองเห็น แฟนคลับทุกคนพ่อยกแม่ยกมองเห็น เลยรักองค์กรเสียงวิหก เลยเลือกที่จะรักพ่อจ๋าลูกจ๋า มันคือการ follow ครับมันคือการติดตาม มันทำให้องค์กรหมอลำยกระดับมากขึ้นในเรื่องของ การพัฒนาบุคลากรด้วยแล้วก็การทำให้พ่อจ๋าลูกจ๋าเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้น คนติดตามมากขึ้นเพราะสิ่งที่เขาทำให้เราเห็น จากการให้โอกาสของพ่อคนหนึ่งจากเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมา บนเส้นทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแบบก้าวกระโดดนะครับ อันนี้แค่วิเคราะห์ให้ฟังนะ ก็คือแอดเนี่ยบอกเลยว่าแอดตันแล้วไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร แต่วันนี้ก็จะหยิบประเด็นเนี้ยยกขึ้นมาพูดให้สังคมได้รู้ว่า คนเป็นพ่อ รักลูกเสมอ นะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อคนไหนก็แล้วแต่แต่ขอให้เป็นพ่อที่ดีนะเขาก็จะไม่ทิ้งลูกแล้วก็พร้อมที่จะให้ลูกไปบนเส้นทางที่ถึงฝันให้ได้ ยกตัวอย่างอย่างนกพงศกร นะครับเป็นพ่อที่ดีและก็ลูกสาวน้องอาอายก็เป็นเด็กกตัญญูครับผม วันนี้ก็เอามาฝากทุกคนแล้วกันนะครับในเรื่องของ พ่อลูกตัวอย่างนะวันนี้ก็ เอามาให้รับฟังกันแล้วกันถ้าอยากให้แอดพูดถึงเรื่องของพ่อจ๋าลูกจ๋าบ่อยๆก็คอมเมนต์มากันเยอะๆนะครับใครเห็นด้วยก็พิมพ์หนึ่งมาเด้อวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ